สวัสดี
ดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นไปเราจะถามเขาว่า ร้องเพลงเพราะหรือเปล่าน้องร้องเพลงม่วนก่อเจ้าอย่าลืมนะ
น้อง
ม่วนก่อเจ้าม่วนก่อเจ้า
ม่วนกว่าเจ้า ม่วนกับเจ้า
แล้วใครตอบมาเจ้า
เจ้า ม่วนกับเจ้า
เจ้า
น้องร้องเพลงม่วนก่อเจ้า
ถ้าม่วนก็ห้า
หากเลือด
อันนี้จะเป็นยำ
ลาบครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะยำเนื้อย่าง
ลิ้นไก่
วิ่งไปเลย
นี่มัน
ที่วิ่งเล่น เมื่อก่อน
หางเลือด
อร่อยมากครับ เกิดมา เพิ่งจะกินลาบเหนือเป็นครั้งแรก อันนี้จะเป็น ลาบดิบ ลาบดิบก็คือ ดิบๆเลยหมูสับสับละเอียดบดเลย แล้วก็ลาบสุกก็คือเอาลาบดิบเนี่ยมาคั่วให้มันสุกแต่ว่ามันมีเลือดอยู่ แต่อันนี้ก็จะแบบไทยๆหน่อย แต่เป็นลาบขาวก็คือแบบลาบที่ไม่ใส่เลือดเลย แต่ว่าทีเด็ดของผมเนี่ย จะเป็นยำตีนไก่ อารมณ์ feeling เหมือนแบบ ใส่พริกหนุ่ม แล้วมีน้ำซดด้วย อร่อยมาก แนะนำ
อร่อยมากครับ
ด้วยอยู่
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยตามแล้วตามทุกที่
โอ้โห
โอ้ยอะไรกันนะพวกคุณโตกันแล้วอ่ะทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
มันนะ มันดอกเดียวเอาเสียงปรบมือให้กับ The 3B อยากฟังเพลงอะไรจากบีน้อยฮะมีไหมฮะ อยากตีลังกา เอาให้มันร้องเพลงก่อนเฮ้ย ไอ้ตีลังกามันตีแน่ เอาให้มันร้องเพลงก่อนดิ
ช่วยกันนะ ช่วยกันนะ
เดี๋ยว ตัวน้อง
ตัวน้องลืม
เอาเลย
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นเล่าอ้ออ้อหุ่นเบาก็บ่ตามาเกาะมาตองอีแม่น้องหาเดินปึ้งบอก ปึ้งให้มาตอง
ร้อง
หุ่นไก่
ตีลังกาไปเลยคนนี้เลย ชมการตีลังกาจากปีน้อยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย
บอกว่ามึงกูมาบอกว่าบ้านนอก
โอ้มายอ
ตัวน้อง จะบอกอีแม่จะไปข้าง
แล้วตีลังกาแล้วตีลังกาอีกแล้ว โอ้โห สงสารโอ้โหเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่มึงใช่ที่ประกวดสามเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ย ก็ฝากด้วยอาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้แล้ว
ที่ถึงกับรายการเพชรตัดเพชรนะครับ
เพชร
กี่โมงนะ
รวมดาวรวมดาว
เพชรตัดเพชรรวมดาวกี่โมงนะฮะ
6 โมงตรง
6 โมงตรงนะครับ ก็ฝากเชียร์ SL Music แล้วก็ 3B ด้วยทางช่อง Workpoint กันด้วยนะครับ
วันอาทิตย์นี้เจอกันหน้าทีวี 6 โมงตรงช่อง 23 นะคะ พวกเราไป battle กัน 2 คนนะคะ
เขาบอกเขาไปเล่นแต่หน้าเสียงปรบมือให้กับน้องบีสามี น่ารักมาก เฮ้ย โอ้ย โอ้โห อีหนู โอ้โห บีน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมีครีมทาให้สีชมพูขายพวกเราได้ตอนนี้เลยนะฮะ จากใจของเราเอสอาร์มิวสิกครับขอเสียงให้กับคุณทุกคนมากครับ